เชิญท่านรัฐมนตรีช่วยไชยาครับ
ท่านประธานที่เคารพ กับผมไชยา พรหมา รัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ขอตอบคำถามประเด็นการอภิปรายของท่านสมาชิก ผู้ทรงเกียรติ ซึ่งได้สอบถามถึงเรื่องการแก้ไขปัญหาและการปราบปราม สินค้าทางด้านปศุสัตว์ ที่นำเข้ามาจากต่างประเทศหรือเรื่องหมูเถื่อน ผมใช้เวลาไม่นานครับท่านประธานครับเพื่อได้อธิบายถึงการแก้ไขปัญหาและก็การดำเนินงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะที่ผมได้กำกับดูแลกรมปศุสัตว์ โดยเฉพาะประเด็นคำถามประเด็นการอภิปรายของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ท่านรณวริศนะครับ ปริยฉัตรตระกูล ซึ่งถือว่าท่านได้ให้ความสนใจและก็ได้สอบถามแนวทางที่รัฐบาล จะแก้ไขปัญหาเรื่องการนำเข้าสินค้าผิดกฎหมายโดยเฉพาะเรื่องหมูเถื่อนนั้น ขอเรียนว่าตั้งแต่รัฐบาลของพระท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ได้เข้ามาบริหารราชการบ้านเมือง เรามีนโยบายที่มีความชัดเจนในเรื่องของการปราบปรามสินค้า โดยเฉพาะสินค้าทางด้านการเกษตรทุกชนิด ไม่ว่าจะเรื่องหมูเถื่อนเนื้อเถื่อนสินค้าทางการเกษตรทุกอย่างนั้นเนี่ย เราได้ประกาศสงครามกับสินค้าทางด้านการเกษตรผิดกฎหมายทุกชนิด ขอเรียนว่าเรื่องหมูเถื่อนนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เพิ่งจะมาเถื่อนในยุคนี้ครับ เรื่องหมูเถื่อนนั้นเนี่ยมันเกิดมานานแล้ว มันเปรียบเสมือนขยะที่ซุกไว้ใต้พรม และไม่มีการ ทำความสะอาดให้พี่น้องประชาชนได้เห็น มายุคของรัฐบาลชุดนี้ เป็นยุคของการเอาจริงเอาจังของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านเศรษฐาทวีสิน ได้สั่งการให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะกรมปศุสัตว์ ทำการปราบปรามสินค้าผิดกฎหมายโดยเฉพาะการนำเข้าของหมูเถื่อน ไม่เฉพาะหมูเถื่อนครับยังมีเนื้อเถื่อนที่มาจากอินเดีย ซึ่งการนำเข้าสินค้าผิดกฎหมายดังกล่าวนี้ ได้เข้ามาทำลายกลไกตลาด และโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ทำลายผู้ประกอบการที่เป็นเกษตรกรรายย่อย เราไม่ต้องพูดถึงผู้ประกอบการรายใหญ่ ขนาดกลางขนาดใหญ่ครับเพราะว่าเขามีศักยภาพเขาสามารถดูแลตัวเองได้ ผมกำลังพูดถึงมาตรการที่รัฐบาลกำลังปกป้องดูแล คนตัวเล็กๆโดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยที่วันนี้ ไม่ว่าเขาจะเลี้ยงหมู เลี้ยงวัวเลี้ยงแพะ กำลังประสบปัญหาการขาดทุนเนื่องจากการเข้ามาของสินค้าผิดกฎหมาย โดยเฉพาะเรื่องหมูเถื่อน เรามั่นใจได้แค่ไหนครับว่าสินค้าที่เข้ามานั้นมีสินค้าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ ปลอดโรคปลอดภัย ขอนำเรียนว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ เราได้นำเรื่องของพรบการระบาดของโรคสัตว์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในมาตราที่ สามสิบเอ็ด เป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ เป็นการคุ้มครองพี่น้องประชาชน ป้องกันไม่ให้การเข้ามาของสินค้าทางด้านปศุสัตว์นั้น นำโรค ที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชน การดำเนินการสินค้าผิดกฎหมายดังกล่าวนั้นเนี่ย จะดำเนินการโดยกรมปศุสัตว์อย่างเดียวไม่ได้ครับ หลังจากที่เราได้ประกาศนโยบายที่มีความชัดเจนในการที่จะแก้ไขและปราบปรามสินค้าเหล่านี้ เราได้สนธิกำลังและบูรณาการร่วมกันกับทุกภาคส่วน สินค้าผิดกฎหมายดังกล่าวนี้ มาทางท่าเรือมาจากต่างประเทศมาตามด่านชายแดน เราได้บูรณาการร่วมกันนะครับกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น กรมน กรมศุลกากร กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับคุ้มครองผู้บริโภค ของ ตำรวจสอบสวนกลาง เราได้ประสานความร่วมมือไปยัง หน่วยราชการอื่นที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมวิชาการเกษตรกรมประมง และหน่วยงานทุกภาคส่วนให้บูรณาการร่วมกัน โดยเฉพาะการลักลอบสินค้าตามแนวชายแดนนั้น ต้องยอมรับนะครับว่าเช่นการลักลอบเอาโคจากต่างประเทศเข้ามาตามแนวชายแดน ประเทศเพื่อนบ้านนั้นเนี่ยซึ่งมีชายแดนติดกับประเทศไทยมีความยาวเกือบ สองพัน กิโล เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์นั้นเนี่ย มีจำนวนน้อย ไม่มีอาวุธอยู่ในมือครับ เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ส่วนใหญ่นั้นเป็นสัตวแพทย์ เป็นสัตวบาล อาวุธเขาไม่มีเพราะนั้นการเข้าไปปราบปรามบางครั้งเนี่ยก็ต้องเสี่ยงภัยอันตราย ดังนั้นเราจึงต้องบูรณาการร่วมกันจากทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดไม่ว่าจะเป็น ดี เอส ไอ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตำรวจภูธรจังหวัดกรมน กรมศุลกากร ดังนั้นการดำเนินการในการปราบปรามสินค้าผิดกฎหมายดังกล่าวนั้นเนี่ย เราได้เอ็กซเรย์นอกจากเราจะปราบปรามแล้วเราได้เอ็กซเรย์ ตู้เย็นนะครับหมายความว่าห้องเย็นทั่วประเทศเนี่ยที่มีอยู่กระจายในขณะนี้เนี่ยได้ทำการเอ็กซเรย์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเข้มงวด เพื่อป้องกันไม่ให้มีการนำเข้าเนื้อสุกรเนื้อโค ซึ่งมีการลักลอบไปไว้ในห้องเย็นต่างๆโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาคร การปราบปรามอย่างจริงใจนั้นทำให้กระบวนการในการลักลอบสินค้าทางด้านปศุสัตว์นั้น ทำได้ยากขึ้น จนทำให้มีการตกค้างของตู้คอนเทนเนอร์อยู่ที่ท่าเรือเป็นจำนวนมาก ในขณะเดียวกันเราได้รับความร่วมมือกับการท่าเรือแห่งประเทศไทย ได้ทำการโครงการท่าเรือสีขาวในการที่จะเอ็กซเรย์ตู้สินค้าที่เข้ามาแล้วไม่มีการทำทำการทำพิธีการศุลกากรและสินค้าดังกล่าวนั้นเนี่ยได้ตกเป็นทรัพย์ของแผ่นดินไป หลังจากนั้นเราได้รับการร้องเรียนจากสมาคมผู้เลี้ยงสุกรแห่งชาติครับ ได้ทำหนังสือร้องเรียนว่าในขณะนี้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยนั้นเนี่ย ประสบปัญหาขาดทุน บางคนเนี่ยต้องสิ้นเนื้อประดาตัวครับ เพราะว่า เลี้ยงแล้วไม่สามารถจำหน่ายได้เพราะราคาของเนื้อหมูต่างประเทศเข้ามาดั้มตลาดเข้ามาทุ่มตลาด ทำให้กลไกตลาดนั้นบิดเบี้ยว การกระทำดังกล่าวนี้นำไปสู่ของการเอาจริงเอาจัง เราสามารถดำเนินการจับกุม สินค้าผิดกฎหมายที่เข้ามาทางท่าเรือนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปราบปรามหมูเถื่อนนั้นเราสามารถจับกุมดำเนินคดีตามมาตรา สามสิบเอ็ด ของพรบโรคระบาดสัตว์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทำการทำลายซากสัตว์ของกลาง เราได้ดำเนินการในการปราบปรามและทำลายไปสองครั้งครับ ครั้งที่หนึ่งก็คือเราไล่รับมอบซากสัตว์จากกรมสอบสวนคดีพิเศษ เนื่องจากว่าสินค้าที่เข้ามาทางท่าเรือนั้นเนี่ย หลังจากที่เราประกาศสงครามกับการนำเข้าสินค้าผิดกฎหมาย ทำให้ผู้ประกอบการนายทุนบริษัทนำเข้า มีความหวาดกลัวไม่สามารถไปแสดง ความเป็นเจ้าของของสินค้าและไม่ได้ผ่านพิธีการศุลกากร ทำให้สินค้าเหล่านี้ เป็นการนำเข้าสินค้าผิดกฎหมาย มีการเป็นการกระทำความผิดว่านี่คือการนำเข้าสินค้าผ่านพิธีการศุลกากรไม่ถูกต้องสินค้าเหล่านี้จึงตกมาเป็นของแผ่นดิน และกรมศุลกากรเองก็ได้ส่งเรื่องไปยัง ดี เอส ไอ ถามว่าคดีนี้ทำไมเป็นอยู่ที่ ดี เอส ไอ ก็เนื่องจากว่ากระบวนการหมูเถื่อนกระบวนการเนื้อเถื่อนนั้น ไม่ใช่อิทธิพลท้องถิ่นครับเป็นอิทธิพลระดับชาติ และมีการเชื่อมโยงกับทุกภาคส่วน ดังนั้นการเข้าไปของเป็นคดีพิเศษของ ดี เอส ไอ จึงทำให้กระบวนการ ลักลอบสินค้าผิดกฎหมายนำเข้านั้นทำได้ความยากขึ้น การทำลายซากที่เราได้ จับกุมมานะครับสองครั้งนั้น โดยเฉพาะครั้งที่หนึ่งนั้นจำนวนหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดตู้ เป็นคดีพิเศษที่ ห้าสิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีน้ำหนักของซาก ทางด้านปศุสัตว์ถึงสี่ล้านกิโล มูลค่าห้าร้อยกว่าล้านบาท เราได้ทำลายเสร็จสิ้นไปแล้วเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครั้งที่สองมีการรับมอบซาก ของสัตว์ของกลางจากกรมศุลกากรที่ตกเป็นของแผ่นดินซึ่งเป็นซากโคกระบือม้าสัตว์ปีก จำนวนอีกเจ็ดสิบสี่ตู้นะครับ รวมน้ำหนักของซากสัตว์เหล่านี้เนี่ยประมาณสองล้านกิโลมูลค่าสองร้อยกว่าล้าน รวมทั้งสองครั้งนั้นเราสามารถที่จะ ยึดจับกลุ่มได้จำนวน รวมเบ็ดเสร็จแล้วประมาณ หกพัน ตันมูลค่ากว่าแปดร้อยกว่าล้านบาท นี่คือสิ่งที่ทาง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กรมปศุสัตว์ได้ดำเนินการในการจับกลุ่มและปราบปรามอย่างจริงจัง กระบวนการดังกล่าวนี้นะครับโดยเฉพาะการเอ็กซเรย์ตู้เย็นทั่วประเทศ เราให้ตู้เย็นหมายความว่าห้องเย็นที่มีการดูทั่วประเทศเนี่ยไม่ว่าจะทุกจังหวัดไหนก็ตามในประเทศไทย ทำการตรวจสอบเอ็กซเรย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราสามารถที่จะตรวจสอบได้ทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ แห่ง และมีการขึ้นทะเบียนถูกต้องในขณะนี้ สองพันหกร้อยสาม แห่งทั่วประเทศ ดังนั้นปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยเราสามารถวิเคราะห์ได้ว่ามูลเหตุต่างๆที่นำเข้ามานำไปสู่ของการนำลักลอบสินค้าผิดกฎหมายดังกล่าวนั้นเนี่ยทางกรมปศุสัตว์เองเรามีมาตรการในการที่จะป้องกันและปราบปรามการนำเข้าสินค้าผิดกฎหมายดังกล่าวนี้อย่างไรบ้าง เรามีมาตรการอยู่สองมาตรการครับ มาตรการระยะสั้นนั้นเนี่ยหนึ่งก็คือว่า เราบูรณาการร่วมกันผมเรียนท่านประธานแล้วครับว่ากรมปศุสัตว์เองไม่สามารถที่จะดำเนินการภายใต้หน่วยงานของตนเองได้เนื่องจากเรามีบุคลากรจำกัด อันที่สองการ การควบคุมและติดตามดังกล่าวนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการนำเข้าหมูเถื่อนการนำเข้า โคมีชีวิตจากต่างประเทศตามแนวชายแดนนั้นมีความอันตรายเราต้องสนธิกำลังจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแบบบูรณาการ ไม่ว่าจะกรมปศุสัตว์กรมวิชาการเกษตรกรมประมง ดี เอส ไอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกรมนตำรวจภูธรจังหวัดและผู้ว่าราชการจังหวัด นำมาซึ่งการแก้ไขปัญหาและการกำกับดูแลและการบูรณาการร่วมกัน เรามีการตรวจตู้ที่มีลักษณะเป็นสินค้าแช่แข็งทุกตู้ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตู้แช่แข็งที่มาจากประเทศที่มีความเสี่ยง ยกตัวอย่างเช่น ตู้ที่เคยผ่านการลักลอบสินค้าเข้ามาจากประเทศที่มีความเสี่ยงนั่นก็คืออย่างบราซิล อิตาลีเยอรมันอาร์เจนตินาเนเธอร์แลนด์รัสเซียเป็นต้น สองเมื่อไปทำการตรวจสอบและ แต่ละตู้แล้วเนี่ยเราทำการที่จะเอ็กซเรย์แล้วก็ที่จะมีการ เขาเรียกว่ามีการซีลตู้คอนเทนเนอร์ทุกตู้นั้นเพื่อจะส่งไปยังปลายทางและมีคณะกรรมการตรวจรับปลายทางเพื่อให้มีเกิดเกิดความรอบคอบอีกครั้งหนึ่ง มาตรการระยะยาวนั้นเราทำอะไรบ้าง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอให้กรมศุลกากร ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลที่เป็นข้อมูลสินค้าสินค้านำเข้าประเภทตู้เย็นห้องเย็นนั้นเนี่ยผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ กับกรมปศุสัตว์และหน่วยงานภายในกระทรวงเกษตร เพื่อนำมาวิเคราะห์และวางแผนในการเฝ้าระวังป้องกันการลักลอบสินค้านำเข้าผิดกฎหมาย สองเราผลักดันให้มีการจัดตั้งโรงงานจำกัด กำจัดซากสัตว์ซึ่งถือว่าหลังจากที่เราตรวจยึดมาแล้วเนี่ยการทำลายซากสัตว์นั้นเป็นเรื่องที่จะต้องใช้ความระมัดระวังเนื่องจากว่า เรามีปัญหามวลชนเรามีปัญหาสิ่งแวดล้อมเรามีปัญหาการทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน ดังนั้นการที่จะทำให้การ จำกัดซากสัตว์นะครับที่ถูกยึดเข้ามาแล้วจะทำอย่างไรบ้างนั้นเนี่ยทางกรมปศุสัตว์นั้นได้เสนอให้มีการจัดตั้งโรงงานกำจัดซากสัตว์อย่างสมบูรณ์เพื่อให้เกิดความรอบคอบและก็ปลอดภัย และก็ให้ทันกับยุคสมัยในปัจจุบันซึ่งการฝังกลบนั้นทำได้ยากมากขึ้น ประการที่สามสิ่งที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะกรมปศุสัตว์ หลังจากที่เราปราบปรามแล้วสิ่งที่เราจะต้องคำนึงต่อมาก็คือว่า เราจะดูแลพี่น้องเกษตรกรซึ่งเป็นผู้ค้ารายย่อยเกษตรกรรายย่อยอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องต้นทุนผลิต ซึ่งในขณะนี้เกษตรกรอย่างที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้อภิปรายว่า วันนี้ผู้ประกอบการโดยเฉพาะเกษตรกรรายย่อยนั้นแทบสิ้นเนื้อประดาตัว บางคนต้องเป็นหนี้สินหนี้สหกรณ์หนี้เงินกู้ทั้งในระบบและนอกระบบ วันนี้รัฐบาลเองพยายามที่จะให้คนเหล่านี้ ให้กลับมายึดอาชีพเป็นเกษตรกรโดยเฉพาะทางด้านปศุสัตว์นั้น ให้เลี้ยงตัวเองให้ได้ยืนบนขาของตัวเองให้ได้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะกรมปศุสัตว์นั้นเรามีแผนในการที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นลดต้นทุนการผลิตโดยเฉพาะต้นทุนอาหารสัตว์ ซึ่งปัจจุบันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าเกษตรกรนั้นยังพึ่งพาอาศัย สินค้า อาหารสัตว์ที่เป็นสินค้าสำเร็จรูปจากภาคธุรกิจอยู่ กรมปศุสัตว์เองเรามีศูนย์วิจัยและพัฒนาพันธุ์ศูนย์วิจัยและพัฒนาอาหารสัตว์ซึ่งมีอยู่ทั่วประเทศซึ่งเป็นของกรมปศุสัตว์อยู่สามสิบสี่แห่งทั่วประเทศ มีที่เป็น feed center สามารถที่จะผลิตอาหารสำเร็จรูป กระจายอยู่ทั่วประเทศตามศูนย์ต่างๆอยู่สิบสี่แห่งซึ่งสามารถที่จะเป็นโมเดลในการที่จะเป็นต้นแบบในการที่จะทำให้เกษตรกรนั้นสามารถที่จะมาผลิตสินค้าไม่ว่าจะเป็นผลิตอาหารสัตว์ไม่ว่าจะเป็นอาหารหยาบหรืออาหารข้นซึ่งใช้ในการเลี้ยงปศุสัตว์ทั้งโคเนื้อและโคนมได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยเฉพาะกรมปศุสัตว์เราได้เร่งรัด แล้วเราทำงานแบบคู่ขนาน หนึ่งก็คือการปราบปรามสกัดกั้นต้นตอของปัญหาก็คือไม่ให้สินค้านำเข้าที่เป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายนั้นเนี่ยมาทำลายกลไกตลาด ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเดินคู่ขนานว่าทำอย่างไรจะให้เกษตรกรผู้ที่เป็นคนที่ตัวเล็กกว่าเนี่ยเขาสามารถที่อยู่ได้ยืนบนขาของตัวเองได้พึ่งพาตนเองได้รัฐมีหน้าที่สนับสนุนปัจจัยการผลิตรัฐมีหน้าที่สนับสนุนแก้ไข ปลดล็อกพันธนาการต่างๆที่เป็นอุปสรรคต่อการดำรงชีพของพี่น้องเกษตรกรรายย่อยนี่คือเป้าหมาย เพราะเราต้องการที่อยากจะเห็นพี่น้องเกษตรกร ตามนโยบายของรัฐบาลของท่านนายกเศรษฐาว่า นโยบายทางด้านการเกษตรนั้นเรามีเป้าหมายว่า เราจะ เพิ่มรายได้เกษตรกร ให้มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นสามเท่าในระยะเวลาสี่ปีให้ได้เพราะฉะนั้นระยะเวลาที่รัฐบาลชุดนี้บริหารชาติบ้านเมืองมาประมาณ ห้าถึงหก เดือนนั้นเนี่ยเราคิดว่า เราได้เริ่มต้นในการแก้ไขปัญหาและมองเห็นปัญหาในการที่แก้ไขปัญหาทั้งระยะสั้นระยะยาวเพราะฉะนั้นปัญหาที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติในขณะนี้ที่ได้อภิปรายเรื่องว่ารัฐบาลมีมาตรการในการป้องกันและปราบปรามการนำเข้าสินค้าผิดกฎหมายโดยเฉพาะหมูเถื่อนผมได้รวมไปถึงเนื้อเถื่อนที่มาจากอินเดียด้วยเช่นกันว่ารัฐบาลนั้นมีแผนในการดำเนินการแก้ไขปัญหาในขณะนี้อย่างไรตามที่ผมได้อธิบายกับท่านประธานไว้นะครับท่านครับผมขออนุญาตใช้เวลาไว้เพียงเท่านี้ครับท่านประธานครับ